เชิญท่านผู้หญิงเลยครับ เชิญที่ไมโครโฟน
ตามอีกนิดได้ไหมฮะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่น้อง พี่ปลื้มใจมากเลยนะคะที่ได้รับการต้อนรับแบบอบอุ่นขนาดนี้ พี่ไม่ได้เป็นนักการเมือง นะคะพี่เป็นนักสังคมสงเคราะห์คือทำแต่การกุศลอย่างเดียว นะคะ ขนาดพี่ทำการกุศล พี่ก็ยังโดนลูกหลงเลย ใช่ไหมคะ วันนี้ก็คงมีหลายคนก็คงเห็นข่าว ที่ออกในสื่อต่างๆเกี่ยวกับพี่ นะคะ ก็มีคนพยายามโทรมาบอก พี่ก็บอกว่า พี่ไม่สนใจแล้วก็ไม่อยากรับทราบ เพราะว่าพี่เชื่อว่า ถ้าใครชอบพี่เขาก็ไม่เชื่อ เพราะเขารู้จักพี่ แต่ถ้าใครไม่ชอบ ก็อาจจะเชื่อก็ช่างเขา พี่มาวันนี้นะคะ อยากมาเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคน เพราะว่า พี่ปลื้มใจมากเลยที่เห็นทุกคนรักกัน มีความเสียสละ แล้วทุกคนไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง เห็นได้ชัด ทุกคนที่มาเนี่ย พี่เชื่อ ว่าทำด้วยใจสมัครแล้วก็ ทำเพื่อประเทศชาติราชบัลลังก์เท่านั้น พี่โดนกล่าวหา ว่าได้รับผลประโยชน์ร่วมกับคุณทักษิณจริงๆแล้วพี่รวยกว่าคุณทักษิณนะน้อง พี่ตัวคนเดียวนะคะลูกก็ไม่มีสามีก็ไม่มี ยังไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรเลย น้องรู้ไหมพี่มาวันนี้เนี่ยนะคะเพราะว่าพี่เห็นภาพในโทรทัศน์เห็นข่าวของคนเสื้อแดงมาตลอดเวลา นะคะแต่วันนี้เนี่ยเป็นวันที่เห็นว่า เป็นการรวมตัวที่ยิ่งใหญ่และก็อยากจะขอแสดงความยินดีกับแกนนำทุกคน ที่สามารถทำให้ทุกคนมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้ นะคะ แล้วพี่ก็เชื่อนะคะว่าน้องๆทุกคนที่อยู่ตรงนี้ มา ไม่ใช่เพื่อตัวเองขอพูดอีกครั้งหนึ่งน้องมาเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยจริงๆ แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดที่ประเทศเราขาดเวลานี้ก็คือความถูกต้องและความเป็นธรรม พี่ขอเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนนะคะ แล้วก็พี่ขอยืนยัน ว่าพี่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เกินล้านไม่ใช่เกินร้อย คนที่กล่าวหาพี่นะคะพี่ยังอยากทราบเลยว่าเขาได้รับใช้เบื้องพระยุคลบาท เท่าเศษ 1% ของพี่หรือเปล่า แล้วพี่ก็ไม่ยอมเชื่อนะคะที่พี่มาอยู่ตรงนี้ ถ้าพี่เชื่อว่าน้องทุกคน ไม่จงรักภักดี แล้วคิดล้มล้างสถาบันจริงพี่จะไม่มายืนตรงนี้เด็ดขาด เพราะฉะนั้นการที่ใครก็ตามจะ ถือว่าตัวจงรักภักดีแต่ผู้เดียวไม่ได้ คนกลุ่มเล็กหรือคนเพียงคนเดียวไม่ถึง10 คนกล่าวหาคนเป็นล้าน ว่าเขาไม่จงรักภักดีไม่รับค่ะ พี่เชื่อว่าน้องทุกคนจงรักภักดีใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ท่านนักข่าวท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าจะนำข่าวที่ดิฉันพูดทั้งหมดไปลงขอให้ลงให้ตรงกับความที่ดิฉันพูด อย่าบิดเบือนเด็ดขาด ดิฉันอัดเทปไว้แล้ว ก็ในเมื่อน้องมาตรงนี้น้องก็หวังชัยชนะ พี่เชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พี่ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในสากลพิภพ สิ่งหลวงพ่อแก้วมรกตองค์พระสยามเทวาธิราช พระบรมมหากษัตราธิราชเจ้าแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทุกๆคนเคารพนับถือบูชา จงโปรดประทานพรให้น้องทุกคนประสบความสุขให้ได้ชัยชนะปราศจากอุปสรรคพยันอันตรายทั้งปวงค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ สำหรับความเสียสละของน้องเพื่อประเทศชาติราชบัลลังก์
พี่น้องที่เคารพปรบมือให้กับท่านผู้หญิงวิริยาชวกุลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความจริงแล้ว ท่านผู้หญิงวิริยา